นะผมโดนของใหญ่ครับนั่นนะ ผมเอาปลั๊กตัวเปล่ามาเทส โคตรแรงครับ หวดปลายไม้แรกเลยครับ ดูดิ ตัวใหญ่มากเลยครับ กระสูบน่าจะเป็นกระสูบนะ ติดต่อป่ะวันนี้ ติดต่อครับนะ หลุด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 แล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว ดูดิดูดิดูกดดิโอ้โห นานแน่เลยครับน่าจะสู้มันได้ครับนะ ข้างล่างตอทั้งนั้นเลยครับ มาดูดิ กดดิ ไปชมไปด้วยกันครับนะดู จะขึ้นได้ไหมจะขาดไหมเดี๋ยวดูนะครับ คือแรงมากครับนะ ดูดิ ผมปักม้าแมวมา เทสนะปัก จะทำสี ดู ปวดใจเลยครับอย่างเงี้ยข้างล่างก็ตอ น้ำก็ลึกด้วย ทำไงดีวะเนี่ย อยู่ป่าครับอยู่ป่าตอนนี้อยู่ป่า ไม่ออก ตัวใหญ่ครับนะ ดูดิ โอ้ย สูบใหญ่ครับนะ เดี๋ยวผมลงน้ำเลยดีกว่า เป็นไงเป็นกัน นี่ผมเยอะอยู่นะ โอเคลงน้ำเลยครับนะ ขี้น้ำลึกปะวะ ดูดิ โอ้เข้าพงครับนะ ดูดิ เข้าพงครับผม ถ่ายคลิปในน้ำเลยครับโอ้โหยังใหญ่ครับนะ โอ้โหยังใหญ่ครับ ดูดิ โอ้โหไซส์2ครับนะ 7K โดนไซส์2น่าดูครับ โอ้ย ดูดิ โคตรใหญ่อ่ะ เปียกหมดเลย อุ้ยไม่ยอมเขาแล้วนะ ไม่ยอมมาแล้วนะ ออกอีกแล้วออกอีกแล้ว เข้ามาก่อนลูก ดูดิโอ้ย เจ้าช่วย อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ไม่เจอนานแล้วครับ โอ้โห โคตรใหญ่ครับนะ ดูดิ โอ้โหราชาบอส ไซส์2ครับการันตี ดูมันกัดไม้ดีนะ โอ้ยผมเทอยู่ตรงต้นไม้นู่นน่ะ ไม้แรกเลยครับ มีคลิปเต็มๆเดี๋ยวลงคลิปให้ดูครับนั่นหา โอ้โห2 โลครับอย่างเงี้ย2 โลบวก